นะคะ เดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำรางวัลบอกแนะนำตัวเองแล้วก็รางวัล แล้วก็ภาพยนตร์ที่เราได้รับในวันนี้ค่ะ
อืม อ่ะ
ไล่จาก
ไล่จากพี่โต้งก่อนเลยเพราะว่าร่างทรงกวาดเยอะมากกี่รางวัลคะ
พี่โต้งก่อนละกัน ให้แนะนำรางวัลก่อน
เออ
ครับ ก็ร่างทรงได้ 13 รางวัลก็เกิน
ค่ะ
เออ
คาดมากเลยครับ ก็ดีใจครับ
อืม
เออวันนี้
<laughs> ตื่นเต้นมากปกติผมไม่เคยได้เลย ชิงยังไงเน้นชิง
เออ
เออ
ก็เป็นครั้งแรกที่ได้
เป็นครั้งแรกที่จำรางวัลตัวเองได้หมดด้วยใช่ไหมคะพี่โต้ง
ใช่ครับ
<laughs>
ก็ดีใจที่แบบว่าทีมงานได้เยอะเพราะเป็นงานที่ค่อนข้างยาก
เออ อืมอ่ะสำหรับของรางวัลของพี่โต้งเองผู้กำกับอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
เรารู้สึกดีใจขนาดไหนพี่ที่วันนี้ทำสำเร็จแล้ว
คือร่างทรงต้องบอกว่ามันเป็นงานที่ส่วนตัวรู้สึกว่าเสี่ยงเยอะ คือเราได้
อืม
อืม
ทำอะไรบางอย่างที่เราเองก็ไม่เคยทำแล้วก็มีการตัดสินใจที่เหมือนสุ่มเสี่ยงอะว่าจะ
ค่ะ
work ไม่ว่าอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
อืม
แต่ยังดีที่แบบทางคุณโปรดิวเซอร์คุณนางคุณจินนะครับทางเกาหลีเขาก็เชียร์แล้วก็เขาจะบอกผมตลอดเวลาว่า ให้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ
อืม
ค่ะ
ก็ไม่คิดว่ามันจะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับ ก็รู้สึกดีมากครับ
อืม
อืมอ่ะสมทบอืม
ค่ะ อ่ะ
ครับก็ทางด้วยเป้าหมายของทางเกาหลีแต่แรกอยู่แล้วเขาอยากจะให้ทางเรื่องนี้มันแบบเป็น world cinema ครับก็
ค่ะ
อืม
มันก็เดินทางในแบบของมันไปก็ถือว่าเกินคาดครับ
อืมอย่างเมื่อกี้เองมี speech ที่บอกว่าอยากให้รัฐบาลช่วยกันสนับสนุนด้วยอันนี้
ครับ
อืม
อยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ไหมคะ
เสียงปรบมือกึกก้องมาก
ผมว่าอย่างแรกเลยที่ทำได้น่าจะเป็นเรื่องว่าสุดท้ายสุดเลยปลายทางเลยก็คือเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยเนาะ
<laughs> แล้วพี่ต้องยก หูขึ้นมาพูด อืม
อืม
คือมันเห็นเลยว่าคนทุกวันนี้มันดู search ปุ๊บก็ได้ดูเลยอะ
อ่า
อืม
มันเหมือนไม่ต้องจ่ายสักบาทซึ่งมันทำให้วงการมันโตยาก
อืม ค่ะ
ต้นทุนจะต่ำลงเรื่อยๆและคุณภาพมันก็จะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆแต่
อืมๆๆอย่าง
อืม
ผมว่าในการสนับสนุนมันต้องเป็นระยะยาวนะครับไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวครับ
ค่ะ ค่ะอย่างเรื่องของเราเองคือมันถูกเป็นกรณีตัวอย่างมาตั้งแต่ต้นเนาะเรื่องการแบบดูเถื่อนดูอะไรแบบเนี้ยอืมพี่ต้อง
อืม อืม ที่ถูก ดูดออกไปปล่อย
ผมว่ามันเป็นเรื่องโชคชะตาด้วยมั้งเพราะว่ามันฉายเกาหลีก่อนแล้วปรากฏว่า
ค่ะ อืม
อืม
เราจะฉายปุ๊บปรากฏว่าโรงหนังปิดมา2 เดือน
อืม
ก็ตัดสินใจกันแบบเครียดมากว่าจะยอมฉายสตรีมมิ่งเกาหลีไหมอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ต้องยอมฉายเพราะว่าไม่งั้นยิ่งปล่อยรอนานเนี่ยราคาก็ตกแล้วโรงหนัง
ค่ะ อืม
อืม
เราไม่รู้เปิดเมื่อไหร่เงี้ย
อืมๆ
อืม
ก็ถือว่าจำเป็นนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายพอเข้าโรงเราก็ยังแบบ
<chuckles>
มีคนมายอมรอดูในโรงอยู่ก็ถือว่าดีใจครับ
อืม
ได้
อะต่อมาด้วยที่ย่าบาหยันก็ได้รางวัล
อ่ะต่อมาค่ะสมทบหญิงใช่ไหมคะ
ค่ะสมทบหญิงยอดเยี่ยมค่ะสวัสดีอุทุมมาค่ะป้านิ่มค่ะก็ดีใจหลายค่ะ
อืม
เออ
อืม <laughs>
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านน้ำค่ะขอบคุณพี่
เออ
ค่ะ
โต้งค่ะ
เออไม่ได้จริงๆเรื่องนี้เราก็ถูกพูดถึงเยอะเหมือนกัน
เออ
ค่ะ
อย่างเป็นกระแสอะไรเงี้ยอย่างความภูมิใจในฐานะนักแสดงแล้วก็เป็นรางวัลที่แบบเวทีใหญ่นี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกๆรางวัลที่ผ่านมาด้วยนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะรางวัลที่ยิ่งใหญ่แบบสุพรรณหงส์นะคะ
อืม
ก็ไม่คิดว่าเกิดมาชาตินี้จะได้ค่ะ
อ
อืม
ก็ต้องขอบคุณครอบครัวด้วยที่ไม่เคยขัดเลยที่ให้เราอยู่บนเส้นทางนี้มาตลอด
ืม
อืมทุกวันนี้
ค่ะ
character เราออกไปไหนคนก็เรียกเราว่าย่าบาหยันย่าบาหยัน
ยา
ฮะ
<laughs>
<laughs>
โอเคใช่ไหมคะถ้าทุกคน
เออ
โอเคฮะยินดีเลยฮะเรียกอะไรก็ได้
นี้เรียก
เอ
ฮะ
เออ
อ
อ่ะน้องมีนะคะ
ค่ะอ่ะยดายังไงคะสำหรับนักแสดงนำหญิง
ยดาของเรา
สีทองมากค่ะเออขอบคุณค่ะ
เออ
อืม
<chuckles> ค่ะยดานะคะ ก็วันนี้ได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงค่ะสาขาภาพยนตร์ดีใจมากค่ะ
อืม
แบบว่าดีใจหลาย ๆค่ะ
เออ
เออว่าวอีสานค่ะ
โอ้ยอีสานบ้าง เป็นอะไรไม่รู้ค่ะ ดีใจค่ะ คือมันเหมือนเป็น แรงผลักดันให้หนูอยากพัฒนาความสามารถต่อไปอีก
อืมยดาอย่างเรื่องนี้เราเองก็ใส่สุดด้วยเนาะตั้งแต่ตอนถ่าย
อืม
ค่ะ
ทำเนาะอย่างที่หลายคนติดตามสกู๊ปเบื้องหลังต่างๆ
ค่ะ
เอออย่างความทุ่มเทวันนั้นจนถึงวันเนี้ยค่ะรู้มันคุ้มค่าไหมคะ
คุ้มค่ะ เกินคุ้มจริงๆได้ตั้งแต่ได้เห็นหนังรอบแรกครั้งแรกในชีวิตก็รู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณพี่โต้งอีกครั้งนะคะ
อืม
อืม
ที่ให้โอกาสนี้กับหนู
เออ
อืมอ่ะมานำชายโฟคิงค่ะสองคน
อ่ะฝั่งนักแสดงนำชายบ้าง
ครับจ๋ายครับจิตรกรมึ่งเกียรติรัศมีครับ
ค่ะ พี่จ่ายคือ
จ่ายไททสมิธครับ
เออจากสายดนตรีมาสู่นักแสดงตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้รางวัลการันตีละ
ก็ ตกใจครับความจริงผมไม่คิดว่าผมจะได้ตั้งแต่รางวัลไหนๆๆๆแล้วอะไรเงี้ยเพราะ
อืม
อืม
ว่า position ของตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นนักร้องมาตลอดแล้วก็
อืม
พอมาแสดงเนี่ยอย่างที่พูดไปเมื่อกี้แล้วครับคือผมมาเพื่อแบบมาช่วยพี่พุทธเลย
อืม
คืออยากมาเติมเต็มความฝันพี่พุทธอะไรเงี้ยเรามุ่งมั่นทำแค่นั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนหนึ่งแม่งบ้ายื่นบทอยู่
อืม
7-8 ปีมันมีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่ทำ
อืม <laughs>
ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยนี่มันบ้าดีว่ะ
เออ
อ่ะพี่มาผมขอเป็นส่วนหนึ่งของ
เออ อืม
อืม
ความฝันของพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วมันก็พาเรามาจนถึงตรงนี้ก็ ตกใจครับแต่ว่าถ้าความพอใจแล้วอ่ะในการแสดงของตัวเองอ่ะผมมันรู้สึกว่ายังไม่พอใจนะจะ
อืม
อืม
แบบว่ามันยังมีหลายจุดแล้วก็หนังเรื่องแรกด้วยผมรู้สึกว่ามันยังมีแบบ ขาดขาดเกินเกินหลายๆอย่างครับ
อืมอืมติดใจไหมคะสำหรับการแสดงศาสตร์ศิลปะการแสดงเนี่ยค่ะ
เอาจริงๆผมเรียนการแสดงมาอยู่แล้วครับก็แบบชอบที่สุดอยู่แล้ว
อืม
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 ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากแสดงอีก
อ่าอ่ะพี่นัทค่ะ
มา
ครับ
สมทบชาย
<laughs> สมทบชายยังไงคะกับรางวัลนี้
ตอนแรกจะชิงสมทบหญิง
อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้น
เออ
ได้สมทบชาย
เออ
เฉยเลย
นี่คิดตั้งแต่พี่โต้งพูดมา
แฮ่
อ่า
ไม่เล่น
<laughs>
ครับ
ค่ะ
เออเอาเป็นยังไงภูมิใจขนาดไหนสำหรับรางวัลนี้คะ
อ่ะ
จริง ๆ คุยกับพี่จ๋ายตลอดครับว่า
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าอย่างเมื่อกี้เห็นแล้วมีทั้งพี่ปูพี่สืบนะครับพี่ไผ่พี่
อืมอืม
ไต้ฝุ่นทุกคนเก่งหมดนะครับ
ค่ะ
เรารู้อยู่แล้วว่า position ของการเป็นสมทบเนี่ยมัน ยากแล้วก็ดีใจมากกว่านั้นอีกก็คือจริง
อืม
ๆแล้วยดากับพี่จ๋ายเนี่ยเราก็เหมือนแบบโตมาด้วยกัน
อืม อืม
อืม
ในแง่แบบ
อืม
หนังสั้นโฆษณาอะไรต่างอะไรมันสำหรับผมมันคือ
อ่า
มันแค่ยืนยันว่าถ้าคุณแค่ซื่อสัตย์ตั้งหน้าตั้งตาทำไปทำงานให้คุ้มค่าจ้างอะไรเงี้ยน่าจะมีงานทำเรื่อยๆครับ
อืม อืมดูเราภูมิใจกับรางวัลนี้บ้างนะคะน่า
อืม
ครับ
จะกอดแล้วก็ฟัดเหวี่ยงกับรางวัลเพราะ
เปล่าผมลองเอาหน้าถูช่วงท้องดู
จากทองที่บนตัวเรา
คุณทำทำไมคุณทำทำไม
เออ
ไม่เคยได้
ไม่แต่พี่ใส่ก็ไม่ต่างนะ
<laughs>
<laughs> ก็ shimmer ไม่ต่างกัน
นั่งถูอยู่ข้างล่างอยู่ใช่
อ๋อดีใจ
เออ
ดีใจมาก
ดีใจ
เป็นความจริงแล้วเนาะวันนี้อ่ะ
เออ
กับวงการอุตสาหกรรมหนังค่ะให้พี่โต้งแล้วกัน
ครับ
ผู้อาวุโสฝากนิดนึงค่ะกับการสนับสนุน หนังไทยค่ะพี่โต้งใน
เออ
ยุคนี้ที่แบบว่ามันก็ทัดเทียมแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของประเทศไทยได้ไงคะอยากให้พี่โต้งฝากนิดนึง
ค่ะ อุ้ยอุ้ยอย่าลง <laughs> อย่าลง
ไอ้บัมบันนิ่มเฉยเลย
<laughs>
ก็ผมว่าเราต้องการความต่อเนื่องครับก็คือมีงานที่แข็งแรงประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ต้องมาจากคนในอุตสาหกรรมด้วยคนดูด้วยแล้วก็รัฐบาลด้วยไป
อืม
อืม
พร้อมๆกันคือมันต้องมีการสนับสนุนทางระยะยาว
อืม ค่ะ
ทางการให้ทุนการ
อืม
ดูแลเรื่องลิขสิทธิ์การส่งเสริมหนังที่มันมี potential อะไรเงี้ยครับ
อืม
ทั้งด้านการศึกษาอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยครับเพราะว่าก็ถ้าในแง่คนดูผมว่าถ้ามีงานไหนที่คุณอยากดูเนี่ยอยากให้สนับสนุนอย่างถูกต้องแล้วก็
อืม
มาดูในโรงกันนะครับ
อืม
ค่ะ โอเคขอบคุณทุกคนค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
แสดงความยินดี